ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ฉันล้อมรอบไปด้วยความรักความสุขและมิตรภาพที่ดี ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีความหมาย ฉันยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่และรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันมองโลกในแง่ดีและมีความหวังในอนาคตเสมอ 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 ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ฉันล้อมรอบไปด้วยความรักความสุขและมิตรภาพที่ดี ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีความหมาย ฉันยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่และรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันมองโลกในแง่ดีและมีความหวังในอนาคตเสมอ